ตอนนี้ข้าวนาปังยายธรกัสิได้หนึ่งร้อยห้าวันแล้วค่ะพี่น้องคะเบิ่งเนี่ยก็เริ่มจะเหลืองเหลืองกล้วยเหลืองหยังแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยนะช่วงนี้ก็สิเบิ่งไทยเบิ่งดูดูเนาะเพราะว่าเขาเห็นห่วงแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งความหนาเป็นตาเอาไปเฮ็ดแนวหรือบ่เป็นตาเอาไปเฮ็ดแนววังหันพายุมาเนาะก็สิมีหมองลมหมองหยังหมองบ่เด้อค่ะแต่ก็บ่ได้ ราบเป็นหน้ากลองค่ะนะถือว่ายังโชคดีอยู่ค่ะพี่น้องยายธรก็ย่านว่าสัญญาณเขายายธรน่ะลมพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย ตอนนี้ข้าวพุ่น อืม อีเตียแดงค่ะพี่น้องคะอีเตียแดงเล้าแตก ทั้งพุ่นกับพระทางที่ตะเว้นตกเนาะโอ้ตะเว้นก็งามพ่อตะเว้นเขากับพ่อเขาพี่น้องคะนี่นะก็จะเลี้ยวไปนุ่งเลยเห็นบ่นี่นะ ได้น้ำหนักดีต่อพี่น้องเขาอีเตียแดงเล้าแตกเขาได้ปริมาณที่เยอะเขาจะชนะน้ำหนักเขาทุกสายพันธุ์เลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นกขยี่สิบสองกขยี่สิบสองก็ได้หลายแต่ว่าเขาแพ้อีเตียแดงเล้าแตกมองว่าแพ้มองน้ำหนักเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่าอีเตียแดงลักษณะมันเม็ดใหญ่เออน้ำหนักมันดีจังสินะเกี่ยวสดขายสำหรับผู้ใดที่แบบว่าอยากได้พันธุ์ข้าวเหนียวไอ้นาปังที่เฮ็ดแล้วมันได้น้ำหนักดีเกี่ยวขายสดหันนะพ่อน้องพี่น้องเออเบิ่งเขาอีเตียแดงเล้าแตกของยายธรเนาะค่ะเนาะท่านผู้ใดสนใจก็หลังสงกรานต์ยายธรจะพร้อมส่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะนี่นะ ให้พี่น้องเบิ่งโลดตอนนี้นะเห็นบ่ ข้าวเป็นข้าวเหนียวเนาะทานโรคทนโรคให้ผลผลิตหลายโรคเพลี้ยไฟยังสีต้องบ่ได้เลยได้ข้าวพันธุ์นี้พี่น้องถือว่าก็โอเคเพราะว่ายายธรเฮ็ดแบบบ่ได้พ่นฮอร์โมนอะไรทั้งสิ้นเลยเด้อค่ะเด้อเฮ็ดมีแต่ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ตามธรรมศาสตร์โลดค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ เฮ็ดได้ทั้งหน้าปีหน้าปังเด้อค่ะข้าวพันธุ์นี้ผู้ใดเฮ็ดนาปังปีหน้า เอาไปใส่หน้าปีไว้ปีนี้พ่อได้แนวแล้วก็เอาลงโตนาปังเลยค่ะพี่น้องหลายคนค่ะที่คนเพิ่นเคยเอาไปแล้วเพิ่นว่าแม่นคือเจ้าว่าละยายธรข่อยก็เฮ้อไปน้ำเพิ่นนั่นพันนั่นพันนี่บัดเอาไปมาคนละคินฮอดอีเตียแดงเล้าแตกคือเจ้าว่าล่ะซึ่งยายธรบ่เคยถิ่มแนวจักเทื่อเด้พี่น้องค่ะยายธรละมักแฮงยายธรบ่เคยถิ่มแนวเฮ็ดยามใดยายธรก็ประทับใจนะยายธรก็เลยว่าโอ้ยอันไหนที่มันดีอยู่แล้วนี่ก็ดีไปก็สังเกตเบิ่งผู้อื่นเนาะเพิ่นเฮ็ดสายพันธุ์นั่นสายพันธุ์นี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังจังซี่นะเอาไปเอามาแล้วเพิ่นว่ามุ้ยมันก็บ่สู้อีเตี้ยแดงเล้าแตกยายธรก็เลยว่าเอ้าแสดงว่ายายธรนี่จับ จับหลักถือตัวนี้สะดอกพี่น้อง ความหนาความหยังก็แล้วแต่เฮาหว่านเนาะค่ะเนาะหว่านทีหว่านห่างหว่านห่างมันก็สิได้ห่วงใหญ่แน่คันหว่านทีมันก็สิได้ห่วงน้อยแต่มันก็ออกทุกร่วงเด้อค่ะเว้าพื้นนาปังก็ได้พี่น้องค่ะ เหลืองกล้วยแล้วค่ะตอนนี้นะเขาได้หนึ่งร้อยห้ามื้อแล้วค่ะ